นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงคราม
มาแล้วครับมาแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือแม่รัฐามาแล้วครับมีทั้งหมูและเนื้อก๋วยเตี๋ยวเรือราคาหลักสิบแต่ความอร่อยหลักแสนอิ่มอร่อยในราคาเพียง40
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
บาท50 บาทเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่มาม่าวุ้นเส้นน้ำตกน้ำใสหมูเนื้อไม่ต้องปรุงก็อร่อยรสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อยลงตัวก๋วยเตี๋ยวเรือแม่รัฐามาถึงหน้าบ้านท่านแล้วด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือแม่รัฐาก๋วยเตี๋ยวเรือราคาหลักสิบแต่ความอร่อยหลักแสนอิ่มอร่อยในราคาเพียงธรรมดา40
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
บาทพิเศษ50 บาทเท่านั้นเกาเหลาธรรมดา 50 พิเศษ 60 บาทเท่านั้นเชิญครับเชิญครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเราได้เลยนะครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com
เป็นเดือน12มิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12